เฮ้ย คอมเป็นไร คอมเป็นไร เฮ้ย คอมเป็นไร คอมเป็นไร คอมเสีย คอมเสีย เลขา เลขา
บอสมีอะไร หมด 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 บอสประกันหมด
แล้วรายได้บริษัทเจ๊งหมดสิแบบเนี้ย ผมต้องส่งงานให้ลูกค้าเนี่ย คอมมันดับเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วผมต้องทำยังไง
ฉันบอกท่านแล้วไงว่าประกันมันหมด
โอ๊ย
ทำประกันกับเราสิคะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ประกันกับเราวันนี้เพียงแค่ สี่ร้อยสิบหก บาทเท่านั้น สามารถเรียกใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
โอ้ พี ซี ยู ชนั้นดี
มีอะไรมันพังไป เชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้ วิดีโอและซีดี อารมณ์ดีที่ยังไม่ดีจะซ่อมให้ เรา มีความยินดีที่จะคอยมาบริการ
บอสมีอะไร
เรามีความชำนาญเราเชี่ยวชาญ
อะไร เดี๋ยว
ได้ชัด
โดยตรงคุณจงเรียกใช้
เอาตกใจกว่านี้เอาตกใจกว่านี้เอาตกใจกว่านี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณควรเรียกใช้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรือกลไฟและโคมไฟคนมีไฟกำลังหมดไฟก็ซ่อมได้
หน้าจอมันยังไม่มีอะไรดี เดี๋ยวมาติดหน้าจอด้วย คำว่าเปิดเผย พี ซี ไปด้วยได้ไหมพี่จอย
มอเตอร์เวย์และโท
บอส
เออ
เวย์ไรโนเวย์หมดเวย์ยังไงก็ซ่อม
จอยักษ์คอนะ
ไปอีกรอบไหม เออเออเออ
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหันหน้าในกล้องไหมอ่ะ
ให้เรายืนตรงนี้ดีกว่า
หนึ่งสองสาม
โอ้
เราเชี่ยวชาญโดยตรงคุณจงเรียกใช้ด่วน
แล้วรายได้บริษัทเจ๊งหมดสิแบบเนี้ย ผมต้องส่งงานให้ลูกค้าเนี่ยคอมมันดับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาก่อน
แล้วผมต้องทำยังไง
มาด่วน มาตอนบ่าย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบไปอีกรอบ
มาตอนเด็ก
เอ้า
วันนี้ช่วงบ่าย
ไปอีกรอบไปถ่ายอีกรอบ
แค่ไหนอะแล้วโอมโวยวายไปแล้วอะ
ก็ถ่ายอยู่
แล้วโอมต้องโวยวายไหมนี่
โวยโวย
นั่นแหละได้แล้วทำแบบนั้น มันติดเสียงจอยเบอร์
อืมอีกรอบอีกรอบ
ก็ที่ฉันบอกว่าแล้วไงว่าประกันมันหมด
โอ๊ย
เคยเป็นคนที่ใจดีกลายเป็นคนไม่มีจิตใจก็ซ่อมได้ จะซ่อมให้ เคยเป็นคนที่ใจเย็นกลายเป็นฟืนเป็นไฟก็มาจะซ่อมให้อันนี้มันซ่อมได้ เคยมีคนมาตามใจกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจก็ซ่อมได้ จะซ่อมให้ เคยมีแฟนเป็นตัวมันตนโดนคนมาเอาไปปวดใจจะซ่อมให้ ซ่อมได้ ใจเธอโดนทำพังเธออย่าทำเป็นเกรงใจ ใจเธอโดนทำลายรีบส่งมาให้ฉันจะทำให้เหมือนใหม่